Chamber รอบแรกไม่จำเป็นต้องซื้อ skill ปืนใช่ปะ
แล้วแต่คนเล่นแต่กูซื้อ
ซื้อเต็มแล้วป่ะหรือว่าไง
เออกูซื้อหมดเลยสี่ลูก
โอเคกูซื้อหมดละ4ลูก เฮ้ยอย่าตกใจดิอย่าเป็นกูก็ตกใจเมื่อกี้
มึงไปเที่ยวแบบนอกโลกอ่ะ MV ถ่ายตอนนอกโลก
ฉันนั้นแค่รอ
ดูหน้าหน่อยเดี๋ยว
ตรงไหนหน้าไหน
ข้างหน้าไปเลย
โอ้ โอ้ยเหี้ยไม่มีใครดูซ้ายเลย เฮ้ยลงบนเลย
ไอ้นี่พี่รู้สึกแบบโอ้โหสวัสดียามเช้าเออกูก็เพิ่งตื่นจริงๆแล้ว
เดินยิงไม่โดน ได้ปืนแล้ว
ปืนบุ๋มบุ๋ม เนี่ยแล้วกูไม่ตายได้ไงวะกูโดนอัด skill เต็มเลยนะเมื่อกี้ นี่ไงโดนมาได้โดนมาได้เรา เออเข้าหัวดิ นี่ไง เฮ้ยอยากได้เอ็ด
S
เออเอาดิ thank you thank you ในรอบ 3,000 ปี ในที่สุดก็ได้เอ็ดแล้วครับเป็นไงสุดยอดเลยบ้า เออเอาดิไอ้เหี้ยกูแม่นได้ไงวะเนี่ย ฮัลโหล เอ้า กูกระโดดทำ <laughs> มือผมไปโดนสเปซบูสเปซบู ผมเหรอ
Nice.
นี่ไง นี่แน่ นี่แน่อันนี้ทิว เออ
You want him and he.
Finished. That's
Plan, plan, plan.
เอา
Taken out. One. And one less. Sleep time. One down.
เออเอาดิ เหนื่อยจังวะ ทำไมมันตรึง มันเครียด มันเครียด <laughs> เออชนะ จีจีครับ สวย สวยงาม ยูฮู จีจีเฉยวะ บาซากา
Ended. Dropped.